ท่าที่ ห้า การเชื่อมต่อชนจะขึ้นใบงานเพื่อแสดงรายละเอียดดังนี้ครับ ในการเชื่อมต่อชนนะครับ เราจะทำการแท็กหัวและท้ายนะครับ เพื่อป้องกันชิ้นงานดัดงอนะครับ ที่เกิดจากความร้อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะนำลวดเชื่อมสัมผัสกับชิ้นงานเพื่อให้เกิดการอาร์คครับ และทิ้งไว้ สาม วินาทีครับ หลังจากนั้นเดินแนวจากซ้ายจากทางซ้ายมาทางขวาครับ ด้วยความเร็วสม่ำเสมอนะครับ พอถึงจุดสิ้นสุดนะครับ ให้ทำการยกลวดเชื่อมขึ้นครับ ต่อไปนะครับ เราจะสาธิตการเชื่อมต่อชนนะครับ